เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจค ซัลลิแวน ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ ให้สัมภาษณ์กับ ABC News ยืนยัน สหรัฐไม่ได้พิจารณามอบอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครน หลังจากเมื่อไม่นานมานี้ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์รายงานว่า เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวบางคนต้องการมอบอาวุธนิวเคลียร์ให้กับยูเครน ซึ่งทำให้รัสเซียออกโรงเตือนทันทีว่าการส่งอาวุธดังกล่าวไปยังเคียฟจะถือเป็นการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ เจคระบุแนวคิดดังกล่าวยังไม่ได้รับการพิจารณา สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือเพิ่มขีดความสามารถด้วยอาวุธแบบดั้งเดิมให้กับยูเครน เพื่อให้ยูเครนสามารถป้องกันตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และต่อสู้กับรัสเซีย ไม่ใช่การมอบขีดความสามารถด้านนิวเคลียร์ให้กับพวกเขา สัปดาห์ก่อนหน้านี้ นิวยอร์กไทม์อ้างว่าประธานาธิบดีโจไบเดนอาจอนุญาตให้ยูเครนติดอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง เหมือนอย่างที่เคยทำก่อนสหภาพโซเวียตจะล่มสลาย โดยอ้างจากเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อ อีกทั้งได้อธิบายถึงแนวโน้มที่ยูเครนจะมีอาวุธนิวเคลียร์ว่าเป็นการขู่ขวัญอย่างหนักต่อรัสเซีย แต่ระบุว่าการดำเนินการดังกล่าวมีความซับซ้อนและส่งผลร้ายแรง ดมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียได้ออกมาเตือนทันทีว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธดังกล่าวอาจถือเป็นการโจมตีประเทศรัสเซียตามหลักการใช้นิวเคลียร์ที่เพิ่งแก้ไขใหม่ของรัสเซีย ซึ่งอนุญาตให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในกรณีที่มีการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ในดินแดนหรือโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซีย หรือหากอธิปไตยหรือบูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซียถูกคุกคามอย่างหนักจากอาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธธรรมดา ทั้งนี้ยูเครนเหลือหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ 1,700 หัว หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต แม้ว่าในทางเทคนิคแล้ว คลังอาวุธนิวเคลียร์นี้ทำให้ยูเครนกลายเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก แต่ตัวอาวุธเองยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย และส่งมอบคืนภายใต้บันทึกข้อตกลงบูดาเปสต์ในปี 2537 โดยแลกกับการรับรองด้านความปลอดภัยจากรัสเซีย สหรัฐ และอังกฤษ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้เคยแสดงความเสียใจที่ประเทศของเขาส่งมอบคืนอาวุธนิวเคลียร์โดยประกาศในปี 2565 เซเลนสกี้ระบุยูเครนมีสิทธิทุกประการที่จะกลับคำตัดสินใจดังกล่าวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาประกาศว่ามีเพียง2ทางเลือกในการรับประกันความปลอดภัยของตนเองคือเข้าร่วมนาโต้หรือการมีอาวุธนิวเคลียร์แต่เขาชี้แจงในเวลาต่อมาว่าการเป็นสมาชิกนาโต้เป็นทางเลือกเดียวของเขา